เพราะว่ามีตำลาว
สาวน้อย
สาวน้อย สาวน้อยตำลาวเนาะ
สาวน้อยตำลาว
จ้ะ ขนมไทยตำไทยตำลาวเดี๋ยวเพิ่นผู้ที่น่ะเพิ่นฮู้เพิ่นเข้าใจอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ต้องนี่นิดนึงปิดบังๆไว้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันคือว่าล่ะเฮ็ดหยังเนาะการทำงานมันต้องมีกฎระเบียบของเพิ่น
อ๋อ อื
คือ อั่น
ม
งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่าจะ มาแท้แตกแท้
แม่นเพราะว่าลูกจะเฮ็ดให้เต็มเปิดภูมิใหม่แหมเปิดภูมิใหม่เหมือนเพิ่นบ่ได้เปิดมาโดนแล้ว
ค่ะ
ก็เลยจะเปิดภูมิใหม่ขอใหม่
คือเพิ่นรออาจารย์มาโดนแล้ว
แม่น ลูกก็ชะล่าใจอีหลีงวดเมื่อกี้เพราะว่ามันก็ กะทันหันโพด
ค่ะ
แม่นค่ะ
กะทันหันโพด ก็เลยว่าจะเปิดใหม่เปิดภูมิใหม่เปิดขอใหม่ คือเหมือนปู่เรารอลูกมาโดนนั่นล่ะ
จ้ะ
เอาถ้ารอลูกก็สิเปิดภูมิขอทรัพย์ขออัดเพิ่นขึ้นมาสร้างใหม่
คือในมื้อนั้นเราสิมีอิหยังแหน่ล่ะอาจารย์
ก็จะมีผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ผ้า
ค่ะ
ข้าวหวาน
ค่ะ
แล้วก็บายศรี บายศรีก็มีครบแล้วนะบายศรีแล้วก็จะ
ค่ะ
ลูกก็จะเปิดธรณี
จ้ะ
เปิดธรณีเปิดภูมิวัดในมื้อนั้น
ค่ะ
เปิดแล้วลูกก็จะนั่ง ขอนั่งส่องให้เห็นเลยแต่ว่าตอนลูกนั่งนี่คือเอาง่ายๆว่าก่อนจะนั่งนี่ถ่ายในพิธีได้
ค่ะ
ถ่ายในผลไม้ถ่ายในหม่องที่ว่าจะขอก็
ค่ะ
ค่ะ
สิขออยู่ในนั้นล่ะ
จ้ะ
แต่เวลานั้นก็ค่อยสิมาขึ้นป้ายเราค่อยไปถ่ายตอนขึ้นป้ายเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพราะว่าตอนไปนั่งบ่อยากให้ถ่ายเพราะว่ามันจะ
อืม
ค่ะก็คือรออยู่รอตอนขึ้นป้าย
ลำบาก แม่น แม่นจะลำบากตอนนั้น
คือเทื่อล่ะเนาะ
แม่นมันจะลำบาก
ตอนขึ้นป้ายปุ๊บเราก็ไปถ่ายเอา
แม่น ถือทันอยู่ดอกวันที่ 31เพราะว่ายามแลงก็สิพากันสวดมนต์ร่วมกันกับญาติโยมทางไกลก็ได้เพิ่นจะมานอนก็
จ้ะ
ปู่ก็สิพานำสวดมนต์ นำสวดมนต์แลงยามเช้ามาก็ฉันจังหันแล้วก็จะเริ่มพิธีเลย9โมง
ค่ะ ค่ะ
9โมง
ก็ประมาณ9 โมง
ครับทางไกลก็ลูกก็เชิญชวนเด้อมาร่วมอธิษฐานจิตร่วมกันอธิษฐานจิตร่วมกันช่วยกัน ก็ได้พากันได้มีโชคมีลาภหรือได้กินได้ทาน เนาะในมื้อนั้น หลังจากทานแล้วลูกถึงจะ ติดต่อที่ว่าบวงสรวง
อืม
ลูกถึงจะบวงสรวง
สำเร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
เพราะว่า ก็สิมีการเทถนนอีกเนาะค่ะหลังน่าจะเป็นเดือนหน้าเนาะค่ะหลวงพี่
แม่น ครับ ได้จะได้เทไวๆนี่ล่ะเนี่ยเพราะว่าญาติโยมมันก็จะมาร่วมหลายทางอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเดินทางไกลมานำก็มี
มันก็จะ มันจะเฮ็ดเป็นผ้าป่ามาค่ะเป็นต้นเงิน
และ ครับ แม่น
มาถวายเนาะมาร่วมสร้าง
แม่นเพิ่นได้โยมพ่อทนายเพิ่นจะเฮ็ดมานั่น เพิ่นว่าจะใช้ทั้งหมดเลยนั่น100กองกองละ2,500 เพิ่นจะหามาซอยในมื้อนั้น
อืม
ในมื้อวันที่31นั้น
โอ้เพิ่นสิมาทอดวันที่31
แม่นอาจจะบ่ถึง100กองแต่เพิ่นได้เท่าใดเพิ่นจะนั่นมาแต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็ตั้งไว้ประมาณให้มันได้100กองเนาะค่ะ
แม่น แม่นถ้าญาติโยมอยากร่วมก็ได้คือกันในมื้อนั้นเฮ็ดต้นมาก็ได้หรือจะผ่านช่องทางโยมแม่มาก็ได้หรือจะโทรมาหาทางเบอร์ลูกก็ได้คือกัน เพราะว่ารายชื่อทุกคนที่ว่ารวบรวมที่ว่าเทถนนมานำลูกลงในสมุดบัญชีในสมุดรายชื่อไว้
ค่ะ
ในมื้อนั้นในเมื่อจะเทแล้วลูกจึงจะมาอ่านรายชื่อให้โยมพ่อโยมแม่ประกาศออกให้นำ ว่าโยมพ่อโยมแม่คนนี้เด้อผู้ละจักคิวผู้ละจักบาทประมาณนี้
จ้ะ
มาอ่านให้เพิ่นได้รับรู้ว่าเงินปัจจัยที่ว่าเพิ่นร่วมมานั่นลูกเอามาเฮ็ดมาสร้างอีหลี
ค่ะ
มาสร้างให้เพิ่นอีหลี เพราะว่ามันก็ต้องใช้กำลังทรัพย์เรานำ นะลูกก็จะพยายามหาตัวดีๆหรือตัวเน้นๆหนักๆให้
เราก็อาศัย
แม่น
ปู่ย่าพี้ล่ะเนาะเราจั่งสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
แม่น ทรัพย์สมบัติเลาหลายอยู่ดอก
เนาะ ขอจักเครื่องหนึ่ง
แม่นเจริญอยากให้วัดเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมขึ้นมาอีกได้นั่นขึ้นมาอีกสร้างบุญสร้างบารมีก็ต้อง มาซอยลูกซอยหลาน
อืม
แจกทรัพย์แจกอัดขึ้นมาให้ญาติโยมเพิ่นได้กินได้ทาน
แต่ว่าอาจารย์เคยอาจารย์ตั้งแต่พัดว่าสินั่งนี่สัมผัสปู่นี่ แบบปู่ได้มาหาจักเทื่อบ่
มาตั่วแม่มาถามว่ามาทุกมื้อบ่มาทุกมื้อ
บ่ เลาว่าจั่งใดแหน่
เอาง่ายๆว่าเรานี่ดีใจแบบที่ว่าลูกได้กลับคืนมาบ้านมาวังคือเก่า
จ้า
เราดีใจแรง
เลาสิให้เราอยู่ว่าซั่นเถาะ
และเอาง่ายๆว่างวดเมื่อกี้เลาเพิ่นมาบอกมื้อเลขออกลูกก็เลยจักสิว่าจั่งใดเพราะว่าบอกไปแล้วเลาว่าเลขเข้าล็อกเด้อ
อา
มื้อนั้นก็เลยบอกบ่ทัน
เออ
คันบอกไปโยมเพิ่นซื้อไปแล้วจักสิไปคืนจั่งใดจั่งซี้แหม
อืม จ้า
เอาใหม่งวดนี้ล็อกบ่ทันดอก
คืองวดนี้จั่งใดก็มั่นใจแท้
แม่นเพราะว่าเอาง่ายๆว่าถามว่าปู่เลามาหาบ่มาแม่มาทุกคืน คือบางเทื่อมื้อนั่งแหน่เลาจะมาลูบแขนลูบแขนตลอด
อืม
แต่ว่าย่านี่บ่เข้ามาลูบ เพราะว่าเลาเป็นผู้หญิงเลาบ่เข้ามาลูบแต่ว่าปู่นี่ลูบอยู่
สิเป็นปู่เนาะค่ะที่มา
แม่น
หา แต่ย่าก็มาแต่ว่าเพิ่นให้สิอยู่ห่างหลวงพี่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นเลยบ่เข้าใกล้เนาะ
แม่น วันที่30นี่ก็มาถ่ายให้โยมเพิ่นโลดเพราะว่ามื้ออื่นนี่จะเริ่มพากันมาทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็เตรียมสถานที่
ค่ะ
เตรียม
แต่มื้อนี้ก็เริ่มแปลน
ครับ
ไปหลายเพราะว่าค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
แม่น
แต่ห้องน้ำทางเข้าห้องน้ำ
ครับ แม่นปู่
มาเบิ่งเด้อผู้ใดเคยมาแล้ว
เลาเตรียมสถานไว้อย่างดีเลยทั้งเข้าห้องน้ำทั้งหยังก็ได้อำนวยความสะดวกให้ อำนวยความสะดวกให้
แต่ว่าเลาสิยกห้องน้ำขึ้นตั่วเลาว่ามันอ่ำ
ครับ
แม่นอยู่
มันต่ำ
มันต่ำมันอ่ำเลาว่าเลาสิยกขึ้น มันว่าอยากยกหลังคาขึ้นอีกว่าซั่นว่า
มันต่ำเนาะแม่
จ้ะ มันอับมันอ่ำมันบ่เป็นตาเข้าว่าซั่นเลาเว้า
แม่นอยู่แล้วบัดนี้เวลาอั่น มันแม่นคือปูระวาง
เลาว่าเลาสิยกขึ้น
ให้มันสูงกว่านี้
แม่น
แม่น
แล้วก็ดินนั่นอันฮอดยามแล้งมาเลาก็สิเอาดินมาเทจั่งเอาดินมาเทว่าซั่น รถละ650ว่าซั่นเลาว่าไปถามเลาว่าหั้น
ครับนี่ล่ะเทหม้องมันเป็นร่องอยู่นี่เพราะว่าหน้าฝนนี่น้ำมันสิท่วม
จ้ะ
น้ำมันจะขัง
มันเป็นสระน้ำเลย
คือสิเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมอยู่ดอกติ
แม่นนี่ล่ะงวดนี้ล่ะได้เฮ็ดได้สร้างแท้แม่
งวดนี้มั่นใจแท้แน่นอนเลยล่ะว่าติ
แม่นเฮ็ดให้มันถูกให้มันเต็มผู้จั่งใด
สามโตไคอยู่เนาะ
โอ้แต่สามตัวนี่พรวดเดียวเนาะแม่
คือจั่งฮานอยมื้อนั้นเนาะค่ะ
แม่น
มันก็ตรงคักอีหลีเดะ
คันเป็นรัฐบาลไทยนี่โอ๊ยวัดแตกแท้
โอ้ย ได้สร้างแตกแท้ ตรงๆเลยเนาะ207ว่าป๊าดเลขพระโต้งเข้า
มื้อวานก็ <coughs> มื้อวานก็31ตรงๆ
แม่น แบบว่าบ่ต้องกลับยากเลย
จ้ะ
มื้อนี้ก็สิบ่ตรงอยู่บ่แม่
ตรงค่ะตรง
หนี้สินถิ่มไว้นำจัก10จัก20อยู่ดอก
ต้องตรง
แม่นพอได้ค่าน้ำมัน
พอได้ค่าน้ำมันแล่นไปแล่นมา
พอได้ค่าน้ำมัน เอาแล้วหมู่พ่อเฮฮาแม่รัฐมณีไปทางใดคือบ่เห็นจักเที่ย
ยังเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้ออกบ้านเมื่อวานนี่ไปนำกันหมดมื้อ เพิ่นก็สิทำงานอันนี้สิฟ้าวมาสิกลับไปงานไปกินไปทานนั่นงานศพนำเพิ่นจนเบิดจ้ะเพราะว่านัดกัน
อืม อ๋อ อ๋อ งานศพบ้านแดงบ่แม่
จ้ะ
บ้านดอนกอย
ญาติเพิ่นเสีย
บ้านแดงบ้านแดง
ญาติเพิ่นเสีย
อ๋อ
ก็เลยว่ามาเอาอันนี่ไปฝากพี่น้องเพิ่น
ก็เลยฟ้าวมาแต่เช้า
นี่ล่ะเอาไปพอได้ค่ากับข้าวค่าน้ำมันหรือค่าน้ำมันเดินทางหรืออยากร่วมทำบุญมานี่ล่ะลูกก็ให้แล้ว
ก่อน จ้ะ แต่ว่าสำหรับรัฐบาลไทยนี่ก็คืออาจารย์นี่มั่นใจแท้ล่ะ
เออ แม่น แม่น31นี่จั่งใดก็นั่นงวดนี้แม่
ห้ามพลาดเลยล่ะพี่น้องเนาะผู้ใดที่รอทางวัดกุดแห่เนาะ
แม่น แม่นติดตามโลดงวดนี้
แม่มาเพลบ่จ้า
ได้แท้ สามตัว
มาเรามาทางไกลเราหมู่บ้านเรามาซุมื้อเราหมานซุมื้อ
หมานซุมื้อเราเลยมาเอาซุมื้อ
โอ้ อี
แม่นหมานซุมื้อมาเอาซุมื้อ เนาะแม่
แม่เราหาค่ากับข้าวรายวัน
เห็นบ่แม่ หมู่บ้านหมานหลายปานใดหมู่บ้านนี่ ยามแลงได้จักบาท
เอาค่ะพี่น้อง FC ค่ะได้ยินแล้วเนาะจ้ะเนาะได้ยินชัดๆจากพระอาจารย์โต้งแล้วเนาะค่ะเนาะ คือเล่ากับมั่นใจว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ งวดวันที่1กันยา2566เฮ็ดจังไดก็แตกเฮ็ดจังไดก็ได้ เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าซั่นว่าเราว่าเพราะว่าปู่เรา สิให้อยู่แล้วคือพระอาจารย์เพิ่นสิมีพิธีการเปิดภูมิแล้วก็จะมีพิธีการ ขอโชคขอลาภจากทางปู่ทางย่ากุดแห่เพิ่น พี่น้อง FC ที่ เข้ามาที่อยากได้แนวทางนำเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดซับสไครบ์ไว้ทางช่องเจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ยังบ่ทันได้มีตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าจะให้พี่น้องได้ยินจากทางปากของพระอาจารย์ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ สำหรับตัวเลขวันที่ 31 นี้ ให้พี่น้องกดกระดิ่งกดซับสไครบ์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปจากทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้จ้า ถ้าสำหรับผู้ใดอยากได้กระแสรายวันก็ต้องเข้าไปทางไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะ รวยๆกันทุกท่านจ้า